ระเบียบการใช้ห้องปฏิบัติการคณะเภสัชศาสตร์ วัตถุประสงค์การอบรมนะคะก็คือเพื่อสร้างความตระหนักและปลูกจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการนะคะให้แก่นักวิจัยผู้ช่วยวิจัยนะคะและก็นักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์นะคะเพื่อสุขภาวะที่ดีในการทำงานในห้องปฏิบัติการ หัวข้ออบรมนะคะ โดยนักศึกษาและก็ผู้ช่วยวิจัยทุกคนนะคะจะต้องได้รับการอบรมเกี่ยวกับระเบียบการใช้ห้องปฏิบัติการ ความปลอดภัยด้านชีวภาพ การดำเนินการในภาวะฉุกเฉิน ความปลอดภัยด้านเคมีนะคะ ในส่วนของเอ่อนักศึกษาสารนิพนธ์หรือผู้ช่วยวิจัยนะคะที่ทำงานเฉพาะด้านนะคะ ก็จะได้รับการอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อที่ ห้า หก และ เจ็ด อันนี้คือขึ้นอยู่กับงานที่ทำนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับเป็นงานด้านจุลชีววิทยา จรรยาบรรณในการใช้สัตว์ทดลอง แล้วก็แนวปฏิบัติงานนะคะในห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
จากประกาศคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยราชธานี เรื่อง นโยบายและแนวปฏิบัติด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานห้องปฏิบัติการคณะเภสัชศาสตร์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงเป็นที่มาของการจัดอบรมห้องปฏิบัติการปลอดภัยในครั้งนี้ ซึ่งนักศึกษาสามารถสแกนเพื่ออ่านรายละเอียดของประกาศได้ โดยในเนื้อหาในประกาศนะคะ ก็จะส่วนที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาโดยตรง และสิ่งที่อาจารย์ต้องการจะเน้นย้ำนะคะ ก็ได้แก่ข้อแนวปฏิบัติด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานในห้องปฏิบัติการ โดยเฉพาะข้อ สี่จุดห้า นะคะ ซึ่งกำหนดให้ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการถือเป็นหน้าที่หลัก รับผิดชอบร่วมกันของนักศึกษาและผู้ปฏิบัติการผู้ปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการทุกคนนะคะ โดยนักศึกษานะคะจะต้องผ่านการอบรมตามหลักสูตรที่คณะเภสัชศาสตร์เป็นผู้กำหนดนะคะ แล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ ประกาศ แล้วก็มาตรฐานห้องความปลอดภัยที่กำหนดโดยห้องปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงโดยนักศึกษาและผู้ปฏิบัติงานทุกคนนะคะ จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองและผู้ร่วมงานระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในห้องปฏิบัติการนะคะ โดยนักศึกษานะคะจะต้องให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมเอ่อเกี่ยวกับการอบรมนะคะ หรือโครงการที่เกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และก็สภาพแวดล้อมในห้องปฏิบัติการนะคะ ซึ่งในที่นี้นักศึกษาทุกคนนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นเสนอแนะเพื่อปรับปรุงห้องปฏิบัติการได้ด้วยนะคะ
ผู้มีสิทธิ์ใช้งานห้องปฏิบัติการคณะเภสัชศาสตร์นะคะ ก็แบ่งเป็น สอง กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มบุคลากร และนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์นะคะ และกลุ่มที่สองคือกลุ่มบุคคลภายนอกนะคะ โดยนะคะนักศึกษานะคะสามารถปฏิบัติงานได้ในเวลาราชการนะคะ ด้านการเรียนการสอนการวิจัยหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายนะคะ โดยไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์เองหรือบุคคลภายนอกนะคะ ทั้งสองกลุ่มนี้นะคะจะต้องดำเนินการขออนุญาตเข้าห้องปฏิบัติการนะคะ โดยจะต้องได้รับอนุญาตจากท่านคณบดีหรือผู้ที่คณบดีมอบหมายค่ะ โดยนะคะนอกเหนือจากการใช้ห้องปฏิบัติการในเวลาราชการแล้วนะคะ หากเป็นกรณีที่นักศึกษานะคะใช้ห้องปฏิบัติการนอกเวลาราชการ ซึ่งเวลานอกราชการก็หมายถึงช่วงเวลาก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีและหลังเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดอื่นๆนะคะ ในกรณีนี้จะถือเป็นเวลานอกราชการนะคะ ซึ่งนักศึกษาจะต้องทำเรื่องนะคะ ขออนุญาตเข้าห้องปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยแจ้งความประสงค์นะคะ ขอใช้ห้องปฏิบัติการนอกเวลา โดยการยื่นแบบฟอร์มนะคะ ระบุห้องและเครื่องมือที่ต้องการใช้นะคะ และให้อาจารย์ผู้ดูแลนะคะลงนามนะคะ จากนั้นก็จะเสนอแบบฟอร์มต่อท่านคณบดี หรือผู้ที่ท่านคณบดีมอบหมายค่ะ ภายหลังจากที่ได้รับอนุญาตแล้วนะคะ ก็จะส่งแบบฟอร์มนะคะไปยังงานสารสนเทศนะคะ เพื่อให้สิทธิ์ในการเข้าออกห้องปฏิบัติการนะคะ โดยการสแกนลายนิ้วมือนะคะ โดยสิทธิ์ในการเข้าออกห้องปฏิบัติการของนักศึกษา หรือว่าผู้ช่วยวิจัยแต่ละคนนะคะ ก็จะแตกต่างกันดังนี้ค่ะ ในกรณีของนักศึกษาที่เป็นบัณฑิตศึกษาหรือผู้ช่วยวิจัยนะคะ จะให้สิทธิ์ในการเข้าห้องเข้าออกห้องปฏิบัติการนะคะ โดยขออนุญาตครั้งละไม่เกิน หนึ่ง ปีค่ะ ส่วนนักศึกษาสารนิพนธ์นะคะ จะอนุญาตให้เข้าออกห้องปฏิบัติการได้ครั้งละไม่เกิน หนึ่ง ภาคการศึกษานะคะ โดยทั้งบัณฑิตศึกษาผู้ช่วยวิจัยนะคะ และนักศึกษาสารนิพนธ์นะคะ จะสามารถเข้าห้องปฏิบัติการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สไลด์นี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการดำเนินการเกี่ยวกับสำเนาแบบฟอร์มต่างๆนะคะ อย่างเช่นแบบฟอร์มที่นักศึกษาได้รับอนุญาตให้เข้าห้องปฏิบัติการแล้วต้องส่งที่ใครบ้างนะคะ ซึ่งถ้าหากว่านักศึกษาดำเนินการแบบฟอร์มต่างๆเองนะคะ นักศึกษาก็จะต้องนำสำเนาแบบฟอร์มนั้นนะคะ แจ้งแก่พี่นักวิทยาศาสตร์ประจำชั้นที่นักศึกษาต้องการปฏิบัติงานนะคะ ถ้านักศึกษาทำแลบตั้งแต่ชั้น หนึ่ง ถึงชั้น สี่ นะคะ ก็สำเนา สี่ ใบเพื่อแจกให้พี่นักวิทย์ทุกชั้นนะคะ รวมถึงนะคะ เอ่อต้องนำสำเนานั้นนะคะ ส่งมอบให้แก่พนักงานรักษาความปลอดภัยด้วยนะคะ เพื่อเขาจะได้ทราบว่า อ๋อ นักศึกษาได้รับอนุญาตให้มาทำแลบในวันหยุดราชการอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ในกรณีที่เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินราชการนะคะ อาจารย์ผู้ดูแลนะคะ จะเป็นผู้ร่วมรับผิดชอบนะคะ กับนักศึกษานะคะ ที่เป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานนอกเวลาราชการค่ะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะ ดังนั้นก็คือเราควรจะทำแลบด้วยความระมัดระวังนะคะ โดยระเบียบปฏิบัตินะคะ เมื่ออยู่ในห้องปฏิบัติการนะคะ ก็มีด้วยกัน สิบเอ็ด ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือว่าการใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ นักศึกษาจะต้องเอ่อได้รับการอบรมการใช้เครื่องมือนะคะ ก่อนที่จะใช้เครื่องมือนั้นๆนะคะ โดยที่จะมีผู้ดูแลเครื่องมือก็คือเป็นพี่นักวิทย์นะคะ อาจจะอบรมโดยพี่นักวิทย์หรือเป็นอาจารย์ที่เป็นอาจารย์เจ้าของสารนิพนธ์เองนะคะ ดังนั้นถ้านักศึกษายังไม่ผ่านการอบรมการใช้เครื่องมือใดๆก็คือไม่สามารถใช้เครื่องมือเหล่านั้นได้นะคะ ข้อสองก็คือห้ามดื่มน้ำนะคะ รับประทานอาหารแล้วก็ห้ามเก็บอาหารไว้ในห้องปฏิบัติการนะคะ ข้อสามคือห้ามส่งเสียงดังหรือกระทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือรบกวนบุคคลอื่นนะคะ ข้อสี่ก็คือห้ามเก็บข้าวของเครื่องใช้นะคะ เช่นกระเป๋ารองเท้านะคะ ไว้ในห้องปฏิบัติการนะคะ แล้วก็ห้ามนำเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนตัวนะคะ เข้ามาในห้องปฏิบัติการด้วยค่ะ ข้อห้านะคะคือห้ามนำขยะที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะกับห้องปฏิบัติการ เช่นเศษอาหารหรือภาชนะใส่อาหารมาทิ้งในถังขยะห้องปฏิบัติการโดยเด็ดขาดนะคะ ข้อหกนะคะ ให้ทิ้งถังขยะให้ทิ้งขยะนะคะ ลงในถังให้เรียบร้อยนะคะ โดยมีการแยกประเภทขยะนะคะ ว่าขยะแต่ละชนิดก็คือต้องแยกประเภทให้ถูกต้องด้วยนะคะ ตามเอกสารที่พี่นักวิทย์ได้เตรียมไว้ให้นะคะ โดยนะคะในเกณฑ์ที่เป็นต้องมีการกำจัดของเสียหรือสารเคมีต่างๆนะคะ นักศึกษาต้องมีการอ่านเอกสารแนะนำเกี่ยวกับการกำจัดสารเคมีของห้องปฏิบัติการ โดยเฉพาะสารเคมีที่ตัวเองใช้มาให้เรียบร้อยนะคะ นักศึกษาอาจจะไม่ต้องรู้จักว่าสารเคมีทั้งหมดในห้องแลบนะคะกำจัดยังไง แต่สำคัญคือว่าสารเคมีที่เราใช้อยู่นะคะ เราต้องรู้ว่าเราจะกำจัดมันยังไงนะคะ นี่คือสำคัญนะคะ ในกรณีที่มีการมีน้ำหกบนโต๊ะหรือบนพื้นนะคะ นักศึกษาต้องเช็ดให้แห้งนะคะ หรือกรณีที่สารนั้นเป็นสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องมีวัสดุดูดซับนะคะ แล้วก็เก็บไปไปทิ้งในถังขยะให้ถูกประเภทด้วยนะคะ นักศึกษาต้องเอ่อปฏิบัติงานนะคะด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเครื่องมือที่อยู่ในห้องแลบนะคะ แต่ละเครื่องแม้ว่าจะหน้าตาแบบเอ้ยดูเก่าดูโบราณนะคะ จริงๆแล้วแต่ละเครื่องมีราคาสูงมากนะคะ ดังนั้นก็คือต้องเอ่อช่วยกันให้ความร่วมมือก็คือใช้อย่างทะนุถนอมก็คือใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ระวังเครื่องมือแตกหักหรือชำรุดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดความเสียหายมานักศึกษาต้องแบบเอ่อต้องร่วมรับผิดชอบกับอาจารย์เขาด้วยนะคะเนาะแล้วก็โดยที่จะต้องปฏิบัติตามคู่มือที่คู่มือการใช้งานอย่างเคร่งครัดนะคะ และที่สำคัญอาจารย์เน้นมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าจะต้องลงบันทึกใน logbook ทุกครั้งในการใช้เครื่องนะคะ อย่างเช่นว่าเราใช้เครื่องชั่งก็คือต้องมีการลงชื่อว่า อ๋อ เราใช้เครื่องชั่งนะ แต่ถ้าวันนี้ อุ๊ย เราใช้เครื่องชั่งเป็น สิบ ครั้ง อันนี้อาจจะแบบว่าอนุโลมว่า โอ้ ครั้งแรกหนูใช้ปกติดีนะ ก็คือลง logbook หนึ่ง อย่างน้อยก็คือ หนึ่ง ครั้งนะคะเนาะ ถ้ากรณีที่เราใช้เยอะๆ แต่ว่าต้องไม่ลืมลง logbook ของทุกมือ ทุกเครื่องมือทุกครั้งที่มีการใช้งานนะคะ แล้วก็หลังจากปฏิบัติงานเสร็จแล้วนะคะ ต้องทำความสะอาดเครื่องแก้วนะคะ แล้วก็พื้นที่บริเวณ รอบๆให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ทิ้งเครื่องแก้วไว้ในซิงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะประมาณนี้นี่คือห้ามเลยนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อทำปฏิบัติการเสร็จแล้วนะคะก็คือให้ปิดไฟ ปิดพัดลมนะคะ ปิดเครื่องปรับอากาศ น้ำประปา ถังแก๊สต่างๆ ให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดประตูนะคะเนาะก่อนกลับก็คือช่วยกันดูแลนะคะ โดยนะคะความรับผิดชอบของผู้ใช้ห้องปฏิบัติการนะคะ ในกรณีที่ผู้ใช้ห้องปฏิบัติการนะคะทำเครื่องมือครุภัณฑ์วัสดุต่างๆ แตกชำรุดหรือเสียหายจะต้องมีค่าการชดใช้ค่าใช้จ่ายแก่คณะดังนี้นะคะ ในกรณีที่มูลค่าความเสียหายนะคะอยู่ในช่วงเเกิน หกร้อย บาทนะคะ แต่ไม่ถึงสามแต่ไม่ถึง สามพัน บาทนะคะ นักศึกษานะคะจะต้องชดใช้ส่วนเกินนะคะที่เกิน หกร้อย บาทไป เช่น เราทำของราคา สามพัน บาทแต่นะคะ เราก็จะต้องชดใช้เป็นมูลค่า สามพัน ลบ หกร้อย นะคะ คือต้องชดใช้มูลค่า สอง เอ่อ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ซึ่งคณะก็คือจะช่วย support นักศึกษาได้แค่คนละ หกร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ในกรณีที่ความเสียหายนะคะ มีมูลค่ามากกว่า สามพัน บาทนะคะ อันนี้นะคะจะต้องชดใช้ค่าเสียหายตามจริงนะคะ หรือตามการประมูลประมูลค่าการประเมินนะคะ โดยคณบดีหรือผู้ที่คณบดีมอบหมายนะคะ หรือในกรณีที่เกิดเหตุความเสียหายรุนแรงนะคะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยก็จะถูกดำเนินการสอบสวน แล้วก็พิจารณาลงโทษทางวินัย แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายให้แก่คณะนะคะ ดังนั้นก็คือไม่อยากให้เกิดสิ่งนี้นะคะ ทุกคนก็คือใช้เครื่องมืออย่างระมัดระวัง แล้วก็ศึกษาเครื่องมือก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ หากผู้ใช้ห้องปฏิบัติการนะคะ ไม่ปฏิบัติตามแนวปฏิบัติของคณะจะมีมาตรการยังไงบ้างนะคะ ก็ในกรณีที่ผู้รับผิดชอบนะคะ ห้องปฏิบัติการหรืออาจารย์มีการพบเห็นนะคะ ในเบื้องต้นเราก็จะว่ากล่าวตักเตือนนะคะ ก็คืออาจจะมีการเตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ้ยแบบเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ดีนะคะ เราก็ต้องรับฟังแล้วก็เอานำไปปรับปรุงแก้ไขนะคะ แล้วก็ถ้าอาจารย์เจอว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วนะคะ ก็อาจจะมีการรายงานต่ออาจารย์ผู้ดูแลนะคะ อาจารย์เจ้าของสารนิพนธ์ให้ตักเตือนด้วยนะคะ แล้วก็หากนักศึกษาคนใดนะคะ ถูกรายงานพฤติกรรมความไม่เหมาะสม สอง ครั้งนะคะ จะไม่ได้รับ อนุญาตให้เข้าห้องปฏิบัติการ หนึ่ง สัปดาห์ คือห้ามเข้าเลยนะคะ เพราะว่าแบบมีการรายงานมาแล้ว สอง ครั้งนะ หรือว่าใครถูกรายงาน สาม ครั้งเนี่ย คนคนนั้นนะคะก็จะถูกพักการใช้ห้องปฏิบัติการไปเลย หนึ่ง ภาคการศึกษานะคะ ซึ่งก็ที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครทำนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะปฏิบัติตามกฎระเบียบห้องปฏิบัติหรือแนวปฏิบัติของห้องปฏิบัติการของเรานะคะ หรือในกรณีที่มีผู้ปฏิบัติการประพฤติกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างร้ายแรงนะคะ ก็จะถูกดำเนินการสอบสวน แล้วก็พิจารณาพิจารณาโทษทางวินัย ซึ่งอันนี้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะเนาะจริงๆนักศึกษาน่าจะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะ เพราะว่าเราก็โตแล้วเนาะประมาณนี้ การเตรียมตัวสำหรับนักศึกษาสารนิพนธ์ การเตรียมตัวก่อนทำปฏิบัติการนะคะ นักศึกษาก็ต้องรู้ สาม อย่างนะคะ อันแรกก็คือ รู้กฎข้อปฏิบัติที่ชัดเจน ซึ่งเราก็ได้มีการอบรมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คิดว่านักศึกษาน่าจะทราบอันนี้นะคะ อันที่สองคือรู้ตัวนะคะ ก็จะต้องรู้ว่าเราจะทำอะไร ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไร ก็คือต้องเตรียมให้ให้พร้อมนะคะ อย่างเช่นว่ามีการขอใช้ห้องปฏิบัติการนอกเวลา จองใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ การเบิกอุปกรณ์ สารเคมีเบิกได้กี่โมง รับกี่โมง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงข้อมูลด้านความปลอดภัยของสารเคมี อย่างเช่น อ่านจากเอกสาร เอ็ม เอส ดี เอส นะคะ และสุดท้ายคือรู้ทิศนะคะ รู้ทาง รู้หลบ รู้หลีกนะคะ ก็ต้องรู้ว่าอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยในกรณีฉุกเฉิน ทั้งดับเพลิง อ่างล้างตา ทางหนีไฟไปทางไหนนะคะ นี่คือ สาม รู้ที่ต้องรู้ก่อนทำปฏิบัติการค่ะ ในระหว่างทำปฏิบัติการนะคะ ก็มี สอง ส่วนเนาะก็คือ สาม เหมาะและ สอง ห้าม มีอะไรบ้าง หนึ่ง เหมาะก็คือ หนึ่ง แต่งกายเหมาะสมนะคะ สอง คือปฏิบัติการด้วยเทคนิคที่เหมาะสม เช่น รู้ว่า Organic Solvent ต้องทำในตู้นะ ถ้าเราทำเตรียม Organic Solvent อยู่ก็ต้องทำในตู้ดูดควันนะคะ หรือว่าเราเตรียมเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ก็ต้องเตรียมในตู้ลามิน่า แล้วก็มีการลง logbook ทุกครั้ง อันนี้อาจารย์เน้น logbook แล้วเนาะ และ สาม คือจะต้องมีการกำจัดขยะที่เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมนะคะ สอง ห้ามมีอะไรบ้าง ก็คือ หนึ่ง ห้ามรับประทานอาหาร เครื่องดื่มนะคะ ในห้องปฏิบัติการ และห้ามเปิดประตูห้องปฏิบัติการทิ้งไว้นะคะ หลังจากทำปฏิบัติการเสร็จนะคะ สิ่งที่ต้องทำนะคะก็คือ หนึ่ง นะคะ ก็คือลง logbook นะคะ แล้วก็เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย ทำความสะอาดเครื่องมือนะคะ แล้วก็บริเวณโดยรอบ แยกขยะกำจัดขยะให้เหมาะสมนะคะ ล้างมือทำความสะอาดหลังจากเสร็จปฏิบัติการแล้ว หลังจากนั้นคือมี สาม ปิดค่ะ ปิดแรกคือปิดเครื่องถอดปลั๊กนะคะ ในกรณีที่ต้องเปิดเครื่องค้างไว้เนี่ย นักศึกษาคือควรจะติดป้ายว่าเอ้ยเป็นกลุ่มสถานิพนธ์ของอาจารย์คนนี้ นักศึกษาชื่อนี้นะ ทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ ทุกคนที่มาเห็นจะได้รู้ว่า อ๋อ เราเปิดเครื่องเออไว้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่เราไม่อยู่นะคะ ปิดสอง อันที่สองก็คือปิดไฟ ปิดพัดลม ปิดแอร์นะคะ และ สาม คือปิดประตูหน้าต่าง แล้วก็ห้องปฏิบัติการค่ะ ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนักศึกษาควรปฏิบัติตัวยังไงนะคะ อย่างเช่นในกรณีที่เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุจากสารเคมีนะคะ ก็จะต้องล้างตัวให้สะอาด ก็ต้องรู้ว่า เอ๊ะ เออ ฝักบัว อ่างล้างตัวอยู่ไหน อ่างล้างตาอย่างก็ต้องรู้นะคะ หรือว่า เออ เซตปฐมพยาบาลวางไว้ที่ไหน แล้วก็ต้องรู้ว่าวิธีการปฐมพยาบาลด้วยด้วยวิธีการที่เหมาะสมต้องทำยังไง ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องศึกษาจากข้อมูลของสารเคมีที่เราใช้เอกสาร เอ็ม เอส ดี เอส นะคะ ในกรณีที่เกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือเกิดประกายไฟนะคะ ก็จะต้องปิดเครื่องนะคะ แล้วก็แจ้งรปภ.โดยเร็วนะคะ กรณีที่เกิดไฟไหม้ก็แยกเป็น สอง แบบนะคะ ในกรณีที่อยู่ในเหตุอยู่ในวิสัยที่สามารถดำเนินการได้เองนะคะ ก็คือใช้ถังดับเพลิง ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีการอบรมนะคะ การสอนสอนใช้ถังดับเพลิงนะคะเนาะ แล้วก็ต่อไปก็คือในกรณีที่เป็นเหตุสุดวิสัยนะคะ ก็คือให้แจ้งรปภหรือผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเร็ว เช่นพี่นักวิทย์หรืออาจารย์นะคะ ไม่ใช่ว่าบางทีเราอยู่ในเหตุที่แบบว่า อยู่ในวิสัยคือทำได้แต่เราวิ่งไปแจ้งรปภแต่คือไฟตอนแรกไฟเล็กๆ ไฟก็จะลามใหญ่โตนะคะ ดังนั้นก็คือต้องดูด้วยว่าต้องเห็นปุ๊บต้องแบบมีสตินะคะอันดับแรกคือตั้งสติแล้วก็พิจารณาว่าเฮ้ยเราจัดการได้ไหมได้หรือไม่ได้ ถ้าได้เล็กๆก็คือจัดการให้เสร็จเลยแล้วค่อยไปแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ถ้าสมมุติว่าบางทีมันอยู่ในเหตุวิสัยที่เราจัดการเองได้แต่ว่าเราไม่จัดการมันจะกลายเป็นเหตุสุดวิสัย ซึ่งอันนี้ก็คือจะอันตรายนะคะอันนี้ก็ต้องแบบมีสติให้มากๆนะคะว่าเออสุดท้ายก็คือเราคือจะควรจะป้องกันก็คือเราระมัดระวังในการทำปฏิบัติการก็จะเป็นการสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ต่อไปนี้อาจารย์ก็เลยทำมาให้นะคะ checklist นะคะ เกี่ยวกับว่าการเริ่มปฏิบัติการนะคะ เราเตรียมอุปกรณ์ความปลอดภัยเรียบร้อยหรือยัง เสื้อกาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีแนะนำอีกอันหนึ่งนะคะเนาะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับการศึกษาคุณสมบัติอันตรายของสารเคมี จุลชีพที่เกี่ยวข้องนะคะ ศึกษาข้อมูลด้านความปลอดภัย การแก้ไขปัญหาในกรณีที่ไม่ทราบนะคะ ก็คือให้สอบถามที่ปรึกษาหรือว่าพี่นักวิทย์นะคะ ระหว่างทำปฏิบัติการนะคะ คือทำปฏิบัติการโดยมีเครื่องป้องกันตัวเองที่เหมาะสมนะคะ ทำปฏิบัติการโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองและเพื่อนร่วมงานเป็นสำคัญนะคะ เลือกสถานที่เตรียมสารอุปกรณ์ที่เหมาะสม เช่น ตัวทำละลายที่ระเหยได้หรือมีกรดเข้มข้นก็คือต้องเตรียมในตู้ดูดควันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลง logbook ทุกครั้ง หลังทำปฏิบัติการต้องทำความสะอาดเครื่องมือหรือบริเวณโดยรอบหลังหลังการใช้งาน ถอดปลั๊กนะคะ ปิดสวิตช์ ปิดไฟ ปิดแอร์ ปิดพัดลมนะคะ ล้างอุปกรณ์ให้แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ ข้อพึงระวัง สาม ส่วนนะคะ คือ หนึ่ง ห้ามกิน ห้ามดื่มในห้องปฏิบัติการนะคะ ไม่ควรทำปฏิบัติการโดยลำพัง นี่อาจารย์ไม่ได้พูดเล่นนะคะ เวลาทำแลบก็คือต้องแบบมีเพื่อนมาด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แบบกลัวผีอะไรนะ ไม่เกี่ยวนะ ก็คือเพราะว่าเราต้องการให้แบบว่าเฮ้ยแบบถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้มีอีกคนนึงช่วยกันนะคะเนาะ แล้วก็สำคัญก็คือเราจะต้องเอ่อปฏิบัติตามกฎระเบียบหรือแนวปฏิบัติอย่างเคร่งอย่างเคร่งครัดนั่นเองนะคะ อ่าอันนี้อาจารย์ก็เอามาให้ดูว่าการแต่งกายที่เหมาะสมในห้องปฏิบัติการมีอะไรบ้าง คือหนึ่งนะคะ ถ้าทำสารเคมีควรจะมี goggle นะคะ คือเป็นแว่นกันสารเคมีนะคะเอ่อมีการเอ่อมัดผมนะคะ มัดผมให้เรียบรวบผมให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ถุงมือนะคะ ในที่ต้องสัมผัสสารเคมีต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อกาวนะคะ ก็ต้องเป็นเสื้อกาวยาวด้วยนะคะ แล้วที่เป็นไปแบบ ต้องใส่นะคะ ก็คือเป็นกางเกงนะคะ เป็นกางเกงก็เป็นกางเกงขายาวเป็นไปได้นะคะเนาะ ถ้าแบบสมมติอย่างเป็นแบบชุดนักศึกษาก็คืออาจจะอนุโลม แต่ในกรณีที่เป็นแบบชุดไปรเวทนะคะ มาทำแลบก็คือควรใส่กางเกงขายาวนะคะ เพื่อป้องกันสารอันตรายนะคะ รวมถึงรองเท้าที่สวมก็ต้องเป็นรองเท้าที่ปกปิดมิดชิดนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องรู้นะคะ คือควรจะทราบตำแหน่งของอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ เช่นว่าก่อนไปทำแลบเรารู้ว่าเราทำแลบห้องนี้นะ ฝักบัวล้างตัวอยู่ตรงไหน อ่างล้างตาฉุกเฉินอยู่ตรงไหน ถังดับเพลิงอยู่ไหน ตู้ยาอยู่ไหน นี่คือสิ่งที่ควรทราบนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ต่อไปคืออาจารย์ขออนุญาตแนะนำบุคลากรในห้องปฏิบัติการนะคะ เผื่อว่านักศึกษาต้องแบบขอความช่วยเหลือพี่ๆนักวิทย์ จะต้องรู้ว่า เอ๊ะ จะไปหาใครดูแลยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ชั้นหนึ่งนะคะ ผู้ที่ดูแลก็คือเป็น เอ่อ คุณกิติยารัตน์นะคะ แล้วก็คุณธนพัฒน์นะคะ ก็คืออันนี้ก็คือทำแลบเกี่ยวกับพวกแท็บเล็ต หรือการใช้เครื่องมืออุตสาหกรรมนะคะ เครื่องมือการผลิตยาเม็ดต่างๆ คือเราจะทำปฏิบัติการที่ชั้นหนึ่ง ก็สามารถติดต่อพี่กิติยารัตน์ แล้วก็พี่ธนพัฒน์ได้นะคะ ในกรณีที่ทำแลบเกี่ยวกับไมโครนะคะ หรือเกี่ยวกับเอ่อพวกชีวภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือติดต่อพี่กรชนก แล้วก็พี่สุภาวดีนะคะ ถ้าเป็นชั้นสามนะคะ ผู้ดูแลคือเป็นพี่วิรัตน์นะคะ แล้วก็พี่สมคิดค่ะ ชั้นสี่เป็นพี่ณัฐพรนะคะ พี่วีรยุทธ์ แล้วก็พี่สุกัญญานะคะ ก็คือติดต่อพี่เขาเป็นคนดูแลเกี่ยวกับเอ่อการทำสารนิพนธ์ของพวกเราในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีพี่ๆดูแลนะคะ รวมถึงว่าหากเกิดเหตุสงสัยอะไรนะคะ เราก็มี ไลน์กลุ่ม หรือว่ามี Facebook กลุ่มที่เป็นเอ่อห้องแชทอยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่าจะมีพี่นักวิทย์ที่คอยดูแลนักศึกษาก็คือแบบอาจจะแชทถามได้ ในกรณีที่เป็นผู้ช่วยวิจัยใช่ไหมคะ ก็จะมีพี่ติ๊กนะคะ เอ่อพี่นอง ใช่ไหมคะ แล้วก็เอ่อน้องเอ่อน้องป๊อปนะคะ พี่สุกัญญานะคะ แล้วก็พี่วิรัตพี่สมคิดอยู่ในไลน์กลุ่มแล้ว คือช่วย อันนี้ในกรณีของเป็นผู้ช่วยวิจัยนะคะ ในกรณีที่เป็นแบบนักศึกษาสารนิพนธ์ก็จะมีพี่กรชนก พี่สุภาวดีนะคะ พี่กิติยารัตน์ แล้วก็พี่ธนพัฒน์คอยอำนวยความสะดวกนะคะ นักศึกษาก็คือสงสัยอะไรก็คือสอบถามพี่ๆเขาได้นะคะ อ่าอาจารย์ก็ได้รวบรวมคำถามที่พบบ่อยมาให้ดูด้วย อันนี้ก็นักศึกษาสามารถไปศึกษาได้ด้วยตัวเองนะคะ มีอะไรบ้าง เช่นการขอใช้ห้องปฏิบัติการนอกเวลาทำอะไรบ้าง อาจารย์ก็เขียนไว้ให้ในนี้นะคะ การเบิกอุปกรณ์สารเคมีนะคะ เบิกได้เวลาไหนนะคะ ก็คืออย่างเช่น ถ้าเป็นอุปกรณ์นะคะ ก็เบิกจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ เวลา เก้าถึงเที่ยงนะคะ แล้วก็เวลาและอุปกรณ์ก็คือเวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคะ หรือในกรณีที่จำเป็นเร่งด่วนนะคะ อาจจะมีการต้องใช้แบบฟอร์มจำเป็นเร่งด่วนเนาะ แต่จำเป็นบ่อยๆก็ไม่ดีนะคะ มันก็แสดงถึงว่าเราแบบไม่มีการเตรียมตัว สำคัญคือไม่ใช่ว่าเอ้ยจำเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประเด็นคือเราแบบไม่เตรียมตัวมาทำแลบก็คือเราจะไม่สามารถทำแลบให้เสร็จตามเวลา ไม่งั้นแบบเอ้ยเบิกสารก็คือได้เลทไป แล้วก็จะทำให้เรากลับบ้านค่ำนะคะ ในกรณีช่องทางของเร่งด่วนอาจารย์ก็ไม่ค่อยแนะนำ อยากให้เบิกตามเวลามากกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วพี่นักวิทย์เขาก็มีภาระงานที่ต้องดูแลอื่นๆ ในส่วนที่เขารับผิดชอบอยู่แล้วนะคะเนาะ ในกรณีที่มีการยืมอุปกรณ์หรือเครื่องแก้วที่มีผู้ใช้จำนวนมาก หรือว่าเรามีอุปกรณ์เหล่านี้จำกัดนะคะ ก็จะอนุญาตให้ยืมได้แค่ครั้งละ เจ็ด วันนะคะ เราก็ต้องส่งคืนตามกำหนดนะคะ หรือว่าถ้าต้องการจะยืมต่อก็ค่อยแจ้งพี่เขาว่าพี่คะหนูขอยืมต่อได้ไหม ถ้าสมมุติว่าไม่มีใครมาใช้ ตอนนั้นก็คือเราสามารถจองต่อได้ แต่ถ้ามีคนมาขอใช้ด้วยก็อาจจะต้องมีการแบ่งๆกันใช้ไปนะคะ อ่า การข้อปฏิบัตินะคะ เมื่อใช้เครื่องมือนะคะ ต้องทำอะไรบ้าง ก็คือต้องมีการอบรมการใช้เครื่องมือนั้นก่อน อาจารย์อาจารย์บอกไปแล้วเนาะว่าถ้าเราไม่เคยใช้เครื่องมือใดๆนะคะ ก็จริงๆไม่อนุญาตให้ใช้นะคะ ถ้ายังไม่เคยอบรมมาก่อน ดังนั้นทุกคนต้องอบรมการใช้เครื่องมืออย่างเช่นเครื่อง เอช พี แอล ซี เครื่อง Centrifuge หรือ Sonicate ต่างๆนะคะ ก็จะแบบต้องอบรมก่อนถึงจะใช้ได้นะคะ ก่อนใช้ก็ต้องตรวจสภาพเครื่องก่อนว่าสภาพเครื่องอยู่ในสภาพดีหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเครื่องอยู่ในสภาพไม่พร้อมใช้งานก็อาจจะเกิดอันตรายกับผู้ใช้ได้ หรือว่าจริงๆแล้วสมมตินะเครื่องเสียหาย เรารู้ว่าเครื่องเสียหาย เราไม่ตรวจก่อน เขาก็จะแบบเฮ้ย เราทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ จริงๆแต่เราไม่ต้องการจะจับผิดนะคะ แต่แบบว่าอยากให้แจ้งพี่เขาว่าพี่คะหนูพบเห็นว่าหนูยังไม่ได้ใช้เลยเครื่องนี้เสีย อยากให้พี่ช่วยซ่อมให้ เพื่อว่าคนอื่นจะได้ใช้ หรือว่าเรากำลังใช้แล้วมันเสียคามือของเราเองก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือแจ้งแบบพี่คะมันเฮ้ยหนูใช้งานปกตินะ หนูอบรม หนูรู้รู้วิธีการใช้ถูกต้องแต่ว่าเครื่องมัน error เองอะไรอย่างเงี้ย คือแจ้งพี่เขานะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็พอใช้เครื่องมือก็ต้องมีการลง logbook ทุกครั้งที่อาจารย์บอกไปแล้วนะคะ หลังใช้ก็ต้องดูแลความสะอาด เอ๊ะ เครื่องชั่ง ชั่งสารหกหรือเปล่า ทำความสะอาดให้เรียบร้อยรวมถึงบริเวณใกล้เคียงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เครื่องมือทุกเครื่องนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนาะ โดยเฉพาะเครื่องมือใหญ่ๆนะคะ อาจต้องมีการจองนะคะ เครื่อง Microplate Reader สมมตินะคะว่าใช้เครื่อง เอช พี แอล ซี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เครื่องเอ่อ Franz Diffusion Cell เครื่องอะไรเงี้ย คือต้องมีการจองใช้เครื่องด้วย เพราะว่าเป็นเครื่องที่แบบมีคนใช้เยอะ แล้วก็เครื่องมีการจำนวนจำกัดนะคะเนาะ ก็จะได้แบ่งกันใช้นะคะ อ่า หรือว่าการทิ้งขยะในห้องปฏิบัติการมีอะไรบ้างนะคะ ก็ถังขยะมีทั้งหมด สาม แบบนะคะ เป็นถังขยะธรรมดา ก็คือทิ้งขยะทั่วไปนะคะ ขยะที่เป็น ถ้าเป็นฝุ่นผงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมัดใส่ปากรวบใส่ถุงก่อนแล้วค่อยทิ้งลงถังขยะ หรือว่าพวกครีมพวกแว็กต่างๆ ก็ต้องเอ่อห่อใส่กระดาษทิ้งใส่ถุงนะคะ ห้ามล้างลงซิงก็คือทิ้งใส่ถังขยะ หรือกรณีที่เป็นขยะชีวภาพนะคะ ก็ต้องมีการ autoclave ก่อนทิ้งนะคะเนาะ แล้วก็ไม่ควรแบบถ้าเป็นแบบเป็นพวกแบบอาหารเลี้ยงเชื้อที่เราเลี้ยงเชื้อเสร็จแล้วเอามาทิ้งไว้เลยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางทีแม่บ้านไม่รู้ก็จะไปจับก็จะทำให้พี่แม่บ้านอะ contaminate หรือได้รับเชื้อก่อโรคนั้นไปก็คือแบบพี่เขาก็แย่เลยนะคะ เพราะพี่เขาก็จะแบบเอ้ยไม่รู้ว่าอันนี้มันกำจัดยังไง ดังนั้นก็คือควรจะเก็บให้เป็นที่เป็นทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลังทำปฏิบัติการเสร็จแล้วควรจะ autoclave ทิ้งทุกครั้งนะคะ อย่าให้เป็นภาระใครนะคะ ต้องดูแลช่วยกันนะคะเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นถังขยะใส่เศษแก้วนะคะ ถ้ากรณีที่แบบมีแก้วแตกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้ทิ้งถังขยะเศษแก้ว อย่าไปทิ้งถังขยะธรรมดานะคะ เพราะบางทีแบบพี่แม่บ้านเอามือไปจับถังแล้ว แล้วแบบเอ้ย โดนบาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเคยเกิดเหตุเนาะ พวกของมีคมต่างๆ เครื่องแก้วก็คือต้องทิ้งถังขยะที่เป็นเฉพาะนะคะ อ่า แล้วก็การทิ้งสารเคมีอันตรายนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวจะได้รับการอบรมในหัวข้อของเกี่ยวกับสารเคมีนะคะ อ่า ความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการนะคะ เราไม่ได้พูดไปงั้นๆนะคะ Safety is not slogan ไม่ใช่เราพูดลอยๆ พูดเป็นพูดไปงั้นๆนะคะ แต่ว่าเราควรจะทำให้มันเป็นแบบเหมือนเป็นแบบสิ่งที่ควรทำเป็นวิถีชีวิตนะคะ เพราะมันแบบสำคัญกับชีวิตมาก พลาดหรือเกิดเหตุอันตรายไปนี่คือถึงชีวิตเลยนะคะ ถ้ารุนแรงเนาะ หรือถ้าไม่รุนแรงก็แบบพิการหรือว่าเกิดความเสียหายเป็นมูลค่าราคาเยอะอะไรเงี้ย ก็คือไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะสามารถนำสิ่งที่ได้พูดในวันนี้นะคะ ไปปฏิบัติในการทำสารนิพนธ์แล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำสารนิพนธ์นะคะทำผลแลบได้ผลสำเร็จนะคะ แล้วก็ดำเนินการปฏิบัติในห้องปฏิบัติการแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ